ครับก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมนะที่แวะเวียนเข้ามารับชมกันนะครับเนาะวันนี้นะครับมีของเข้ามาใหม่อีกหนึ่งชุดนะฮะก็คัดคัดสวยๆมาให้แล้วนะฮะเนาะคัดเด็ดๆสวยๆมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวรับชมกันนะครับเนาะ อี พี นี้ อี พี ที่สี่สิบสองนะครับ อี พี ที่สี่สิบสองเนาะชอบองค์ไหนก็ทักมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับผมนะผ่านไลน์นี้นะครับ แอท เก้าสามเจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะฮะหรือหรือนะครับผมนะโทรมาได้ที่สายด่วนนะฮะ ศูนย์หกสอง เจ็ดหนึ่งห้า สามสามสามห้า นะครับเนาะก็เดี๋ยวทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ใต้คลิปอีกทีนึงนะฮะเนาะง่ายต่อการติดต่อนะครับ สะดวกก็ทักเข้ามาพูดคุยกันนะครับเนาะอ่ะวันนี้นะฮะหนึ่งชุดหนึ่งชุดไม่เยอะไม่มากไม่น้อยนะฮะเนาะเริ่มชิ้นแรกเลยนะครับเนาะชิ้นนี้นะฮะโหบอกเลยว่าสุดจริงมันจัดฮะนะพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมหาเลนส์กล้องนิดนึงนะครับโอเคนะครับนี่ฮะเนื้อนี่แบบเป็นตะกั่วแบบขึ้นไข่เลยนะครับเก่าจัดเก่าจริงนะฮะเป็นนี่ฮะหน้าหน้าหัวเข่าสองข้างเลยนะครับเนาะแล้วก็หลังมีจานด้วยนะฮะองค์นี้นะหลังมีจานด้วยค่อนข้างสวยเลยนะครับเนาะมาพร้อมเลี่ยมเงินเลยนะฮะมาพร้อมเลี่ยมเงินแบบนี้เลยนะครับแล้วเงินเป็นเงินดีนะฮะเงินดีนะครับเนาะอ่าสวยๆเลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมทักเข้ามาคุยกันได้เลยนะพี่นะนะอ่ะองค์นี้นะฮะองค์แรกละกันเปิดเลยละกันนะฮะขออนุญาตเปิดไว้ที่ สองพันสองร้อย บาทแล้วกันเนาะขออนุญาตเปิดไปที่ สองพันสองร้อย บาทนะครับนะอ่ะแรงนิดแต่ว่ารับรองว่าถูกใจฮะได้ของไปไม่เสียใจแน่นอนนะครับผมนะอ่ะชิ้นต่อไปครับองค์นี้นะฮะเป็นขุนแผนอีกหนึ่งองค์ที่ผมได้มานะครับเป็นพระเลี่ยมเงินโบราณแบบเดิมๆมาแบบนี้เลยคือช่วงนี้ครับผมได้ผมเข้าไปได้ของมาเนี่ยบ้านเนี่ยเขาจะเลี่ยมเงินแบบเนี้ยไว้ค่อนข้างเยอะมากนะฮะก็ตัดแบ่งเข้ามาบ้างอะไรบ้างเนาะอ่ะเอามาเปิดแบ่งกันนะครับเนาะเก่าจริงเก่าจัดครับนี่ฮะเป็นทรงพ้นใหญ่นะครับแต่ว่าองค์นี้เป็นพิมพ์ออกจะเป็นน่าจะเป็นพิมพ์กลางนะครับน่าจะเป็นพิมพ์กลางนะครับอกเล็กนะฮะอ่านี่ฮะดูเนื้อนะครับเนื้อหามวลสารค่อนข้างดีฮะเนื้อหยาบหน่อยแต่ว่าสวยนะฮะพระมันกั่งก็ค่อนข้างหยาบอยู่แล้วเนาะอ่ะนี่ฮะสวยๆแบบนี้ครับเอาพันแปดนะพี่นะสวยๆแบบนี้เอาพันแปดนะครับเนาะอ่าแบบนี้เลยนะครับดูกันช้าๆชัดๆนะฮะขุนแผนนะครับองค์นี้อกเล็กนะอ่าไปเลยนะครับเนาะองค์ต่อไปครับเลี่ยมเงินเหมือนกันนะฮะองค์นี้เป็นเลี่ยมเงินลงยานะครับผมนะเหรียญเต่าหลวงปู่หลิวนะครับหน้าเป็นสังกระจายเนาะเขาเรียกรุ่นอะไรไม่รู้ผมไม่เป็นเหรียญนะฮะผมไม่แม่นเหรียญจริงๆนะครับก็ค่อนข้างสวยนะฮะเหรียญสวยนะครับผิวก็ยังสวยๆอยู่เลยนะฮะผมได้มาแบบนี้ผมขายแบบนี้เลยแล้วกันนะครับเนาะขออนุญาตเปิดไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เหมือนกันนะฮะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับนี่ฮะ นี่ครับเห็นไหมฮะโหเป็นจุดๆเม็ดๆนะฮะตาเป็นเม็ดข้าวเลยนะครับความคมนะ อันนี้ฮะมีให้เห็นนะครับเนาะพื้นลงพื้นเหรียญสวยเลยนะครับเนาะอ่ะชิ้นนี้พันพันแปดละกันนะพี่เนาะ ไปต่อเลยนะครับผมไปต่อเลยนะฮะชิ้นนี้ครับต่อไปฮะพระซุ้มกอครับองค์นี้จัดว่าสวยเด็ดฮะ เจ้าของบอกว่าเก็บไปหลายสิบปีนะครับนี่ฮะ มีรอยโดนเปิดหน้าหน่อยนึงแต่ว่า อ่าก็ไม่หย่อนสวยเท่าไหร่นะครับเนาะแต่ว่าพอเปิดหน้าปุ๊บเห็นแร่เลยนะฮะดอกมะขามบานเลยนะฮะค่อนข้างสวยนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับ เนาะลายกระหนกด้านข้างด้านในนะฮะอันนี้ผมซูมให้ดูถึงด้านในเลยนะครับ เนาะพระยังสวยนะฮะพระยังสวยแต่ก็มีร่องรอยบ้างเนาะเพราะว่าพระกุพระใช้พระประมาณนี้ก็ต้องมีร่องรอยบ้างนิดหน่อยนะฮะเนาะองค์นี้นะครับขออนุญาตเปิดไปที่ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย นะฮะไม่ยัดกุไม่ยัดที่นะครับแต่ว่าขายเก่าเนาะแล้วก็ได้เลี่ยมเงินเดิมๆมาแบบนี้เลยนะฮะเนาะอ่ะผมไปต่อนะครับผมไปต่อนะลึกลับซับซ้อนครับ <laughs> นี่มาแล้วฮะ องค์หลวงพ่อเงินลงรักนะครับองค์นี้นะฮะไม่ได้ลงรักธรรมดานะถักเชือกด้วยนะครับเออมาแบบไหนไม่รู้นะฮะลงรักถักเชือกมาแบบนี้นะครับแล้วเนื้อดีมากฮะ เนื้อแบบทองเหลืองแก่ทองเลยนะครับนะแล้วแบบคราบเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยฮะ ไม่รู้ว่าถักคุมมาแบบนี้เพราะอะไรเหมือนกันนะครับแต่ว่าชอบที่ความเก่าสะดุดตาเลยนะฮะอันนี้เก่าจริงนะฮะดูฮะ อ่าแบบนี้เลยนะครับ นะผมเปิดเลยแล้วกันนะครับหลวงพ่อเงินถักเชือกนะผมเอาพันห้าเนาะผมเปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเนาะชอบเท่าไหร่ทักมาคุยกันนะฮะราคาเปิดไม่ใช่ราคาปิดนะครับชอบเท่าไหร่ก็คุยกันนะครับเนาะอ่ะนี่ครับชิ้นต่อไปครับพระสมเด็จมาแล้วนะฮะลงรักปิดทองเหมือนกันนะครับองค์นี้ค่อนข้างสวยแต่ว่า ผมมองพิมพ์ไม่ออกนะฮะ เป็นพิมพ์พระประธานหรือเปล่านะครับเนาะแต่ผมมองพิมพ์ไม่ออกนะฮะเพราะว่าลักบังนะครับเนาะลักบังพิมพ์อยู่นะฮะ อ่าแต่สวยนะครับสวยนะชิ้นนี้ขออนุญาตเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทแล้วกันนะฮะพระสวยๆนะครับเนาะอ่าผมไปต่อเลยนะฮะผมไปต่อเลยหนึ่งเหรียญครับไม่ยัดที่ฮะแล้วก็ไม่รู้ที่จริงๆนะครับพยายามหาแล้วแต่ก็ยังไม่รู้ที่นะครับเพราะว่าข้างหลังเป็นรูปงูเห่าแบบนี้ นะฮะ ไม่แน่ใจที่นะครับเนาะเป็นเหรียญด้านหน้าเป็นเหรียญพระทรงนั่งซุ้มเหมือนพระพุทธชินราชนะครับเนาะอ่าแล้วก็เหรียญเป็นกระไหล่ทองนะฮะกระไหล่ทองเก่าๆแบบนี้เลยแห้งๆเลยนะครับเนาะหลังมีรูปงูนะฮะอันนี้อ่าแบบนี้ฮะ นี่ครับผมซูมให้ดูเลยนะฮะ คือค่อนข้างสวยนะฮะพระค่อนข้างสวยเรียบร้อยเลยนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ที่นะครับมีคนบอกว่าแบบนี้น่าจะลึกนะฮะน่าจะลึกลึกเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจผมเอาเก้าร้อยนะครับเหรียญนี้นะผมเอาเก้าร้อยบาทครับอ่าพระพุทธชินราชนะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่ที่ไหนหรือเปล่ายังไงนะฮะอ่ะชิ้นต่อไปครับพระไพรีพินาศครับแค่ชื่อก็ฟังดูดีแล้วนะฮะพระไพรีพินาศนะครับนี่ฮะ น้ำทองเดิมๆครับดูปากฮะเป็นไงฮะ สวยจริงครับ สวยจริง สวยจัดนะฮะ นะครับ อ่านี่ดูเท้านะครับ โอ้ เป็นไงครับ เป็นเส้นเลยนะครับ แล้วก็น้ำทองวิ่งทั้งองค์เลยนะครับ เก่าฮะ พระค่อนข้างเก่าเลย แล้วก็อุดดีด้วยนะครับเนาะ อ่า ชิ้นนี้นะครับ ขออนุญาตเปิดไว้พันสองแล้วกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าปีไหนยังไงนะพี่เนาะ อ่ะ ไปต่อเลยนะฮะ นี่ครับ หนึ่งพระกุในตำนานฮะ ไม่รู้ว่าจะเก่าไปถึงไหนนะครับ ดูครับ พระเนื้อชินนะฮะ เป็นพระมเหสวนนะครับ เป็นพระมเหสวนเนื้อชินนะครับ เนาะ เก่าเพราะรัดลวดนะครับ อ่า นี่ฮะ รัดลวดมาแบบนี้เลย แล้วลวดเนี่ยกินเข้าไปในเนื้อพระแล้วนะฮะ ก็เอาตรงๆเลยนะครับ ว่าชำรุดแน่ฮะ พระแบบนี้นะฮะ แต่ว่าไม่มีหักซ่อมไม่มีบิ่นนะครับเนาะ แต่อาจจะเป็นสนิมกินเข้าไปในเนื้อนะฮะ ซึ่งล้างออกค่อนข้างยากเลยนะครับ ก็ชิ้นนี้เปิดเบาๆหน่อยแล้วกัน เอาไป หนึ่งพัน บาทครับ นะ หนึ่งพัน บาทนะฮะ อ่า ทักมาคุยกันได้เลยนะพี่นะ รายละเอียดภาพนิ่งทักมาคุยกันนะครับ อ่ะ อีกหนึ่งเกจิครับ หลวงพ่ออุปชาเกิดวัดสะพานนะฮะ เหรียญเก่าเหรียญลึกนะครับ เหรียญเก่าเหรียญลึกนี่ครับ หน้าตาแบบว่าโอ้โห มีมิติมุมมองนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมฮะ เห็นมุมนี้ไหมครับ สวยจริงฮะ มีมิติมีมุมมองนะครับ อันนี้บอกตรงๆผมก็ยังไม่รู้ว่าเป็นจังหวัดไหนเนาะ แต่มีคนบอกว่าน่าจะลึกมากนะฮะ เพราะว่าเหรียญค่อนข้างเก่านะครับ เหรียญค่อนข้างเก่าเลยนะฮะ เอาไปเท่ากันครับ หนึ่งพัน บาทเนาะ ชอบเท่าไหร่ทักมาคุยกันนะครับ เนาะ อ่ะ นี่ฮะ ทางนี้ครับ ทางนี้ทางผมเลย <laughs> พระลึกลับซับซ้อนนะครับ นะ พระปิดตาพิมพ์ชีโบนะครับ ทีโบนะครับ อ่า ปิดตาทีโบนะฮะ ถ้าจำไม่ผิด ถายานไหม ถ้าใช่นะฮะ น่าจะใช่เนาะ เก่าๆแบบนี้ครับ เก่าๆแบบนี้ครับ เปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะฮะ เก่าจัดเก่าจริงนะครับ เนาะ อ่ะ ไปต่อครับ นี่ฮะ พระในตำนานครับ อันนี้เอาแค่ชอบแล้วกันเนาะ เอาแค่ชอบนะครับ นะ อ่ะ ใครชอบแบบนี้ชอบทักมาคุยกันนะครับ สมเด็จองค์นี้นะฮะ ผมเอา เก้าร้อย บาทแล้วกันนะครับ เนาะ สวยฮะ ได้มาพระเก่าเหมือนกันนะฮะ เหมามามันติดมานะครับ แล้วก็ผมเองก็ชอบพระผงนะฮะ ผมเองก็ชอบพระผงเนาะ ก็ดูแล้วเออสะดุดตาดีนะครับ เอาลองเอามาแบ่งปันกันดูนะครับ เผื่อมีท่านไหนชอบเหมือนกันนะฮะ เนาะ ชิ้นต่อไปครับ หลวงพ่อเงินมาอีกแล้วนะฮะ องค์นี้เป็นทองดอกบวบนะครับ เป็นทองดอกบวบนะฮะ พระสวยวิ้งวิ้งเลยนะครับ เนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าผ่านอะไรมาบ้าง อาจจะโดนผ่านการล้างขัดชัดถูมาบ้างแล้วนะฮะ ก็เอาตามสภาพแล้วกันเนาะ เอาตามสภาพนะครับ อ่ะ นี่ฮะ สวยๆเลยนะครับ สวยๆเลย ผมซูมให้ดูแบบนี้เลย สวยๆฮะ เอาเก้าร้อยเหมือนกันนะพี่นะ องค์นี้เอาเก้าร้อยบาทนะครับ ชิ้นต่อไปครับ เป็นพระราหูกะลาแกะนะฮะ ราหูกะลาแกะศิลปะแบบนี้นะครับ ขออนุญาตไม่ยัดถึงหลวงพ่อน้อยเนาะ น่าจะเป็นหลวงพ่อปิ่นนะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อปิ่นนะ เป็นไปได้นะฮะ เพราะศิลป์แบบนี้อาจจะมาทางหลวงพ่อปิ่นแล้วนะครับ เนาะ อ่ะ ชิ้นนี้ครับ เอาพันสองนะพี่นะ ชิ้นนี้เอาหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ อ่ากะลานะครับกะลานะครับ เนาะ อ่ะ ชิ้นสุดท้ายครับ เหรียญลึกลับหนึ่งเหรียญอีกแล้วฮะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ นี่ฮะ ดูซูมหน้าให้ดูเลยนะครับ มีใครชอบหน้าแบบนี้นะฮะ ชอบหน้าแบบนี้ ทักมาคุยกันนะพี่เนาะ เหรียญหลวงพ่อแดงครับ เหรียญนี้ได้มาแพงเหมือนกัน <laughs> เอาแบ่งไปแบบเบาๆเลยแล้วกันนะ ขออนุญาตเปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วกันนะครับ ขออนุญาตเปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ผมส่องให้ดูแบบนี้แล้วกันเนาะ จะได้สบายใจกันนะครับ อ่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะ ทักแชทเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ วันนี้ครบแล้วจบแล้วนะฮะ วันนี้ครบแล้วจบแล้วนะครับ เนาะ ก็อย่าลืมนะฮะ ทักมาคุยกัน สอบถามพูดคุยกันได้นะครับผมนะ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับ เนาะ อ่ะ นี่ครับ ไลน์แอดฮะ แอด เก้าสามเจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ตรงใต้คำอธิบายใต้คลิปเนาะ มันจะมีลิงก์อยู่ตัวหนึ่งที่เป็นลิงก์ไลน์ก็สามารถกดแล้วแอดเพื่อนเข้ามาได้เลยนะครับ เนาะ อ่ะ สายด่วนครับพี่ ศูนย์หกสอง ครับ เจ็ดหนึ่งห้า สามสามสามห้า นะครับ เนาะ มีพี่ๆท่านไหนก็สนใจก็ทักมาคุยกันนะพี่นะ ผมเป็นคนคุยง่ายๆนะครับ คุยเป็นคนคุยง่ายๆอยู่แล้วนะฮะ ตอบคำถามได้ก็ตอบนะครับเนาะ พูดคุยกันได้นะพี่นะ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ต้องจบแล้วฮะ อี พี สี่สิบเอ็ด นะครับ อี พี สี่สิบเอ็ด ชอบชิ้นไหนอย่าลืมนะฮะ ทักมาพูดคุยกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยนะฮะ ที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมกัน สวัสดีครับ